น้องนันครับน้องนัน น้องนันน้องนันของเราครับเดี๋ยวเราช่วยกันร้องกันบิวกันด้วยถ้าเกิดพร้อมแล้ว music มาครับ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลงต่ำด้วยคุณลงต่ำด้วย
ชอบลงต่ำด้วย
ลงต่ำด้วย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเล่นท่ายากโอ้โห น้องนันครับ
เฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยว
กางเกงขาดหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเลยโอเค
เฮ้ยน้องนันครับ คือถ้าธรรมดาที่ทำไม่ได้ต้องเล่นท่ายากด้วยใช่ไหมครับ ไอ้นี่ยากกว่ามีอย่างนี้ด้วยบินเป็นอย่างนี้เลยอ่ะเหลือใครครับเหลือใครเลือกคัดได้ไหม
มุ
งานนี้
ก
มา
มาและจ้า
สาวน่ารักสาวน่ารัก
อ่ะปรบมือให้มุกหน่อยค่ะ
น้องมุกสู้เขานะเราเป็นกำลังใจให้กับน้องมุกนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วขอเพลงหน่อยครับพี่ๆครับ อ้าวอ้าวออกมาเต้น เฮ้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  ตามด้วยตามด้วยเฮ้
ลงต่ำด้วยลงต่ำด้วย
เฮ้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 โอ้โห เฮ้ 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 โอ้โห โอ้โหครับโอ้โห
ถูบ้านให้แม่บ้านเสร็จสับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหท่านี้ ท่านี้มันสุดยอดเลยอ่ะอย่างเงี้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยผมไม่เคยเต้นท่านี้มาก่อนครับคุณผู้ชมครับมันถือว่าเป็นท่าที่ create ที่สุดตั้งแต่ MC ดองเคยเกิดมาครับผมลงไปว่ายแหวกว่ายบนพื้นทานทลา
เขาเรียกท่าอะไรปลาดาว
มีท่ามีชื่อท่าไหมครับน้องมุกครับ โอ้โหมันโดนใจพี่โด่งเหลือเกินครับขอบคุณน้องมุกโอ้โห
ไม่มี หมดยังคะ
เฮ้ย
เหลือใครอีกคนนึง
ท่าน้องมุกเด็ดมาก
เน่เน่เอ้ยถังเบียร์ปะ
อ่ะเหลือนี่ เน่เน่เลือกเต้นเหรอคะ